สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศลุ้นหวยแล้วจ้ะอืม พี่ พี่พี่น้อง พี่ พี่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศลุ้นหวยนะจ้า มาเบิ่งน้ำกันนะจ้าน่าสดมากเลยนะจ้า พี่น้อง ฟังจด
หนึ่งเจ็ดห้า
เอียงห้าหนึ่งเจ็ดอืม
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เอาใหญ่ที่บ้าถือ
ถึงจะใส่
อ่า
พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลุ้นหวยนะคะ
น้ำนะ
ต้องย่อมหาหนึ่งแปดมันสิย่อม
เอามามามา เหรอ
ของข่อยห้าหนึ่งแปด
มวน
แต้มเดียว
มาเบิ่งบรรยากาศลุ้นหวยพี่น้องหน้าสดหน้าสด
เอาลอตเตอรี่เพิ่นเบิ่งน้ำจังหัว
พี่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 
ยังไปเพ่ง
หาหนึ่งเจ็ด นี่หาหนึ่งแปดบ่
มีหาหนึ่งแปดมีเจ็ดหนึ่งแปด
อ่า
มีเก้าแปดหนึ่ง
คอยเจ็ดคอยซื้อคอยเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สองตัวบาท
พี่น้องจ๋ามาลุ้นน้ำกันสองโตนะจ้า
บอกอย่างน้อยเลขท้ายสามตัว
อิ๊วเงือดไหล
อามเอ้ยสิกูได้จักใบกับว่านี่
ห้าหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
ต้องย่อมเจ็ดแต้มเดียว
เอารุ่นดีๆสองโตจ้าพี่น้องพี่น้องโอ้ยอากาศเลื่อนหวย
เลขท้ายเอียงเลขหนาเอียง
เลขหนามีสามเจ็ดเจ็ดสองแปดสองศูนย์
สามเจ็ดเจ็ดโอ้
มาพี่น้องมามาเบิ่งอากาศลุ้นหวย
โอ้กูจะเป็นลม
สองตัวรุ่นรุ่นรุ่น
อ่าสาลุ้นลุ้นลุ้น
สองตัวมาละจ้า
สองตัวมาละจ้า บรรยากาศลุ้นหวยจ้ะพี่น้อง
หมากับพ่อหมา สิเฮาเอียงกระเดียวลูกเอ้ย
สี่เจ็ดมา สี่กับเจ็ดมา
อีหยัง
สองตัว ออกมา สี่สองสองสี่
อามเอ้ยตายแล้ว
เอาเอาเอาเร็ว
ลูกเอ้ย
เจ็ดศูนย์
ๆเจ็ดสอง
สี่บกลับ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บกลับ
พี่น้อง
นะตับแตก
ซื้อบันพระสอเกิดเจ้าของ
เออ
อิ๊ว พยาเคนจะยมัว
ตับแตก
ไอ้เคซื้อหวยมากลับอีกแล้ว สี่เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
โอ้ ย
โอ้
ขี้เดียดเลย
เจ็ดศูนย์มากลับเมื่อกี้เหรอโอ้ยเป็นอย่างกูเนี่ย
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะพี่น้อง มาพี่น้องรางวัลที่หนึ่งมาลุ้นกันเลยเฮา
หยิบฟันได้ลงท้ายสองตัวแล้วสิ
มาเลยจ้า มาลุ้นกันมาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง มามาสิถือกหรือบ่ถือก <laughs> นาสดนาสด จดเด้อจด
คะแนนจดบ่
<laughs> แผนกจด
อ๋อ
โอ้ยหมากะเฮาพี่น้องจ้า จด
เอาเสียงกระดิ่งแน่เหรอ
ยังเปล่า
อืม
มาพี่น้องมาเร็ว
ยังอ่ะ
นังอ่ะ
สองศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์
โอ้ย
เลขหามขอบอกแล้วมันออกเลขหาม
วิ วมาถึกพี่น้อง พี่น้องมาถึกจ้า มาถึก
ออกศูนย์สาม
ตายยังเขียดเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องพี่น้องฝากไว้สักนี้ละจ้าคนจะเป็นลมคนจะเป็นลม
เลขหาม
ที่ออกเลขตั้ง
โอ้
ขอว่า
บ้าน
ยลาไปแล้วลาไปแล้วพี่น้อง
แล้ว
คนจะเป็นลมคนจะเป็นลม
สามศูนย์สาม
ไปแล้วไปแล้ว
มาแค้นสื่อศูนย์สอง
ลาไปแล้วจ้า
เอ้ย
พี่น้องจ้า
สี่สองสอง
สิเป็นลมสิไปดมยาดมกันเด้อ
ตายแล้ว
สี่สอง